สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆของแม่ค้าอ้อมนะครับ ครั้งนี้ก็ยังคงยังหนีไม่พ้นเรื่อง การใช้งาน iMacro นะครับ ซึ่ง สำหรับครั้งนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการอ่านแท็กนะครับ อย่างเช่น เวลาคุณบันทึกไฟล์ iMacro เนี่ยเขาก็จะเป็น แท็ก post type แล้วก็ ตัวนี้ ATTR นะครับ ATTR ตรงนี้ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เพราะว่าหลายๆ คนยังสับสนแล้วก็ยังไม่รู้วิธีว่า แท็กพวกนี้สำคัญยังไง แล้วก็ คำสั่งพวกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงได้บ้างเพื่อให้การทำงานราบรื่นที่สุดนะครับ อย่างตอนนี้ผม เข้าอยู่หน้าเว็บของ Asia Street Fashion นะ เวลาเราจะบันทึก iMacro เนาะบันทึก iMacro เราจะไปเจอปัญหาเรื่องการอ่านแท็ก อย่างเช่นตอนนี้ ผม ต้องการที่จะ โฟกัสไปที่ แท็กพวกนี้คือ key พวกนี้นะครับ แต่เผอิญว่า key พวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่มี attribute อ้างอิงเลย attribute ที่เขามีตอนนี้คือ half ตัวเดียว นะครับ ตัวเดียวเลยโดดๆนะครับ เวลาเราบันทึก iMacro ขึ้นมาอย่างเช่นตอนนี้ผม record นะครับ record ปึ๊บเดี๋ยว สักครู่นะครับ record แล้วผมก็เดี๋ยวนะอันนี้ผมกด alternate ค้างไว้นะ เพื่อที่ไม่ให้ เวลาผมคลิก ลิงก์อะไรแล้วเขาจะไม่เปิดแท็บอื่นหรือไปที่ลิงก์นั้นนะครับ ผมก็บันทึกอย่างนี้ฮะ กดที่ key เลย กดที่ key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  กรณีถ้า ผมต้องการกด นะครับ กดแท็ก ซึ่งในแท็กเนี่ยไม่มี attribute สำหรับอ้างอิง attribute คืออะไร attribute ผมกด view source ก่อน view source ปุ๊บ เป็น ผมจะแนะนำแบบคร่าวๆแล้วกันนะ คือมันเป็นในส่วนของ เวลาคุณอ่านโค้ด HTML อ่ะ HTML นะ เวลาคุณใช้ iMacro เนี่ย iMacro เขาจะบันทึก attribute อย่างเช่น ผมกดที่ รหัสสินค้า เห็นไหมครับ กดที่รหัสสินค้า เดี๋ยวนะ ผมกดที่ส่วนอื่น ปึ๊บ สเปน Record เดี๋ยวนะครับ ผมบันทึกเป็น experience แล้วกัน จะได้เห็นว่าเขาบันทึกอะไรไปบ้างปึ๊บ เนี่ย attribute เมื่อกี้ผมกดไปที่สินค้าหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็เดี๋ยวนะ ไอมาโครเขาก็บันทึกแถวนี้มา เห็นไหมครับ tag post เท่ากับ 1 type เท่ากับ span นะครับ attr ผมย่อมาจาก attribute นะ อันนี้ผมเข้าใจของผมเอง คนอื่นเข้าใจไงผมไม่รู้นะครับ ผมย่อมาจาก attribute แล้วกัน เท่ากับ class name นะครับ class name ผมก็ไปดูซิ เห็นไหมครับ ข้อความที่ผมกดเมื่อกี้สินค้าทั้งหมดเนี่ยเขามี attribute ที่ชื่อว่า class ที่มีค่าเท่ากับ name เห็นไหมครับ class name ผมกด attribute ตัวใหม่ปุ๊บ นี่ก็ class name เดี๋ยวนะปึ๊บกดผมกรอกปึ๊บนี่เอาไหนดีโอเค ได้ละ เมื่อกี้ผมกด ตรงนี้แล้วกัน กดหน้าแรกนะครับ กดเมนูหน้าแรก แล้วผมก็จะลองไปที่หน้าแรกนะครับ คลิกขวา inspect element with Firebug ปึ๊บ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมกดคือแถวนี้นะที่ iMacro เขาเพิ่งบันทึกมา เขาบอกว่าเขาบันทึก อันนี้ผมไม่อธิบายนะ tag post พวกนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่ง attribute ที่ชื่อว่า class class นะครับ และมีค่าภายในนะครับ มีค่าภายใน text เว้นวรรค p name แล้วก็ขีดล่าง main เมื่อกี้ผมก็กดไปที่หน้าแรกคลิกขวา inspect element attribute ที่ชื่อว่า class นะครับ class ที่มีค่าเท่ากับ text วรรค p name underscore main อันนี้คือ attribute นะครับ นี่คือ attribute ของในส่วนของ tag ไอตัวแถวนี้นะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นมาอีกล่ะ attribute ตัว tag a ตัวนี้ tag a ตัวนี้มี attribute อะไรบ้าง แต่ทีนี้คือ attribute ของเขามี title มี attribute href นะครับ เวลา imacro เขาบันทึก สมมุติว่าเรากดที่ลิงก์นี้ imacro เขาบันทึกเขาก็จะบันทึกในส่วนของ title ที่มี text ชื่อว่าหน้าแรก ที่มีค่าชื่อว่าหน้าแรกนะครับ หรือ tag a ที่มี text txt ที่เป็นคำว่าหน้าแรกนะครับ ที่อยู่ภายใน tag a ตัวนี้นะครับ เวลาเขากดนะครับ หรือเป็นบันทึกเป็น attribute href นะครับ ที่มีค่าเท่ากับ http ตัวนี้ อันนี้คือ attribute ที่ iMacro เขาจะหยิบไปอ้างอิงนะครับ คือ attribute นะ พวกเนี้ย attribute นะ class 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 อย่างถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยน record เป็นโหมดธรรมดานะครับ เวลาเขาบันทึกก็จะบันทึกเป็น text อย่างเช่นผมบอกว่าผมกดเป็นหน้าแรก เห็นไหมครับ attribute เขาจะบันทึกเป็นในส่วนของ txt txt นะครับ div type div attribute type div เนี่ยฮะ div ตัวนี้ที่มีตัวหนังสือภายในที่ชื่อว่าหน้าแรกนะฮะที่เขียนว่าหน้าแรกตัวนี้เห็นไหมครับ type div นะครับ เมื่อกี้ผมกดไปที่หน้าแรกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น div นะครับ เป็น div แล้วก็มีตัวหนังสือภายในที่เขียนว่าหน้าแรก ไอมาโครเขาจะบันทึกแค่นี้นะครับ กรณีถ้าคุณเปลี่ยนเป็นโหมดที่แบบว่าให้เขาบันทึกให้ละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ โหมด record mode ตัวเนี้ย เวลาผมกดที่หน้าแรกปุ๊บ เห็นไหมครับ จาก attribute txt นะครับ txt จะกลายเป็น attribute class ทันทีนะครับ ทันที แล้วมันมีผลยังไง ก็อธิบายมายืดยาว บางคนอาจจะงงว่าผมทำไมต้องมานั่งฟังอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ มีผลยังไงกรณีถ้าผมลบตรงนี้ทิ้งก่อนปึ๊บนะครับ ถ้า text class ตรงนี้ไอ้คำว่าหน้าแรกตรงนี้นะครับ หน้าแรกตรงนี้มีที่เดียวในหน้าเว็บ ไอมาโครก็จะทำงานถูกต้อง แต่กรณีอย่างเงี้ยคำว่าหน้าแรกเนี่ยมี 2 จุด เห็นไหมครับ มี 2 จุด เดี๋ยวผมลองลบตัวนี้ทิ้งนะ แถวนี้ด้วยปึ๊ดลบทิ้งไปเลย เดี๋ยวผมขอลบทิ้งครับผมลบ save เวลาผมกดปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะมองหาทันทีว่าไอ้แท็กนี้มันอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ เขาจะเริ่มสับสนแล้ว เห็นไหมครับลาย4เห็นไหม element div by text หน้าแรก was not found คือเขาหาไม่เจอ เขาหาไม่เจอ แล้วจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เขาระบุได้ชัดเจนว่าเราต้องการกดอะไรตรงไหน อย่างแรกเลยคือลองทดสอบว่าเวลาคุณจะกดบันทึก iMacro เนี่ย ให้คุณกดเป็น conventional record mode นะครับ ผมอ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยนะ แล้วคุณก็กด record เลยปุ๊บ กดหน้าแรกนะครับ ลองดูลองดู อันนี้คือไม่เสียหาย แล้วคุณก็เดี๋ยวผมลอง play ดูอีกรอบนึงนะปึ๊บ เดี๋ยวลองลบแท็กนี้ก่อน ไม่อยากให้โหลด ไม่อยากให้เขาโหลดใหม่ เสร็จปั๊บผม save บันทึกทำงานที่ sharp current นะครับ ผมกดอีกรอบหนึ่ง เขาทำงานถูกต้องไหม กดอีกรอบหนึ่ง นะครับ class text p main p name main นะครับ class text p name main class text p name main อ้าวสองจุดเลย แต่ลิงก์เดียวกัน นี่ครับลิงก์เดียวกันก็การทำงานก็เหมือนกับว่าเขาทำงานถูก แต่จริงๆแล้วเขาจะสับสนว่าเขาจะทำงานตัวไหน ทีนี้เวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะดูที่ position นะครับ โดยปกติเนี่ย iMacro เขาจะทำงานจากบนลงล่างบนหน้าเว็บ นั่นหมายความว่า attribute class ที่ชื่อว่า text วรรคแล้วก็ pname underscore main เนี่ย ที่อยู่ภายใต้ div เนี่ย สังเกตนะฮะอยู่ภายใต้ div ตัวนี้นะครับ tag div ตัวนี้ ถ้ามี 2 จุดอย่างตัวนี้หน้าแรก แล้วก็หน้าแรก เขาจะเริ่ม ดู เดี๋ยวผมขอปิดตัวอื่นก่อน เขาจะเริ่ม